ไปอัดรายการที่นั่นตั้งแต่8
อืม
โมงครับแล้วก็เลิกดึกครับเลิกดึก
บรรยากาศตอนวันนั้นมันเป็นอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้นซันถึงได้มี
มันก็เกิดการขัดข้องนิดหน่อยครับพี่เพราะว่าเพิ่งเปิดซีซั่นมาเทปแรกมันก็ต้องมีการแบบผิดพลาดกันบ้างครับ
อืม อืม
ครับผม
แล้วเป็นไงตอนนั้นทีมงานเกิดอะไรขึ้นไม่ได้มีการแก้ไขทันทีทันใดหรือว่ายังไงเหรอ
ผมว่าเราทำงานกับคนหมู่มากครับเราต้องให้โอกาสคนคนนะครับเพราะว่าเราทำงานกับคนหลายคนมากคือทุกฝ่ายเขาก็ไม่อยากให้ใครแบบ
อา อืม
ลำบากหรอกครับเขาก็อยากทำงานเสร็จกลับบ้านกันไวๆกันทุกคนแต่ว่า
อืม อืม
ในเมื่อมันเกิดปัญหาก็เราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาครับผม
อืม
จริงๆเขากำหนดเวลามาก่อนไหมคะว่าจะให้เราแบบมาทำนี้ถึงเท่าไหร่อะไรยังไง
คือหลัง กี่โมงถึงกี่โมง
เรื่องเวลานี่ผมไม่ค่อยทราบเลยครับเขารู้แค่ว่าแบบว่าเขาให้ไปอัดรายการอะไรเงี้ยเขาไม่ได้บอกเวลาว่าเลิกกี่โมงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แต่คิวของเราคือ
เออมันนานเกินไป
ส่วนตัวผมก็ผมรู้สึกว่ารายการเป็นรายการที่ยากอะครับแต่ว่าเราก็ทำเพื่อประชาชนเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหน้าด้วยเราต้องติดซิลิโคนต้องเปลี่ยนเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็คงต้องใช้เวลาอยู่แล้วอะครับแล้วก็เป็นผมไม่ติดอะไรนะผมก็ให้โอกาสเขาอะครับ
อืม อืม อา อืมแต่อย่างหลังจากพี่หนุ่มเห็นโพสต์มามีดาราบางคนก็ไป คอมเมนต์สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออ
อ๋อเหรอครับอันนี้ผมไม่ทราบแล้วผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำดูแค่ว่าพี่หนุ่มแหม่มเขาโพสต์เพราะว่าผม follow เขาอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม ตอนนั้นบรรยากาศวันนั้นยังในการทำงานมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมครับระหว่างแขกรับเชิญหรือว่า เพื่อนๆด้วยกันเพื่อนๆในวงการบันเทิงด้วยกัน
อ๋อที่ไปเข้าร่วมแข่งขันด้วยกันน่ะเหรอครับ
ใช่
ก็นั่งคุยเล่นกันครับไม่ได้พูดเรื่องอะไรที่แบบเออเลิกดึกเนาะอะไรไม่ได้พูด
อืมบรรยากาศการทำงานในวันนั้นแบบว่ามีซีเรียสเครียดอะไรกันไหมครับ
ผมสนุกนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าผมสนุกครับ
อืม อืม
หลังจากเสร็จรายการเราได้มีคุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ทีมงานก็มีโทรมาขอโทษครับพี่แล้วก็จะส่งกระเช้ามาให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยผมรู้สึกว่ามันผมไม่ได้เป็นอะไรอะครับ
อืม
ผมมาทำงานก็คือมาทำงานผมไม่ได้รับไว้ก็บอกว่าไม่เป็นไรผมโอเคอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
หลังจากนี้แล้วซันยังกลับยังไปทำงานกับเขาต่อไหมครับ
ไปปกติครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าคนเราเขาก็มีผิดพลาดกันบ้างครับแล้วก็ไม่มีใครอยากทำให้ใครเดือดร้อนหรอกครับแล้วก็เขาก็ทำเพื่
อืม อืม อืม
อผลงานสู่ประชาชนกันทุกคนอะไรเงี้ยผมให้โอกาสคนครับผมไม่ติดอะไรครับ
กลัวไหมครับคือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจะเกิดแบบมีการถอนตัวกันอะไรกันมีการสับเปลี่ยนผู้ร่วมแข่งขันหรือว่าผู้ร่วมแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ถอนตัวแน่นอนครับ
อืม กลัวเหตุการณ์จะบานปลายจนถึงขั้นรายการจะต้องยุบไหมครับ
โหคงไม่หรอกครับผมว่าเขาน่าจะดำเนินแก้ไขปัญหาได้แน่นอนครับ
อืม อืมท่านมีโอกาสได้พูดคุยกับทีมงานไหมครับหลังจากมีข่าวนี้ขึ้นมาแล้ว
ก็มีเขาโทรมาคุยครับเขาก็บอกว่าดึกหน่อยนะโทษทีอะไรเงี้ยครับก็มีแบบจะส่งกระชงกระเช้าช่อดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยผมก็
เออ เออ อืม
ไม่ได้รับไว้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นไรครับผมโอเคครับ
แล้วก็ยังยืนยันก็จะเป็นแบบ
อืม ทำงาน
อยู่ในรายการต่อไป
ยืนยันครับ S3 ครับสรรพชากรครับผม
อา
ไอ้ค่ะอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องหัวใจเดี๋ยวช่วงนี้ดูแบบมุ้งมิ้งหวานขึ้นเลย
เออ
อ๋อก็
อยากแต่งงานจริงไหม
หลังจากที่เราเคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยเราก็หวานขึ้นเรื่อยๆตาม
อา
แฟนกันทั่วไปครับพี่ครับผม
เออมีจะมีแบบทริปไปไหนแบบสวีทสวีทสองคนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนครับก็ทำงานซะมากกว่าอะไรเงี้ยเก็บตังค์อยู่ครับพี่ โอเคครับพี่
โอเคนะพอดีเสร็จพอดี
ก้าวคะ
ไป
เหมือนเดิมค่ะ ซันพี่ซันมองกล้องนี้